ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับเลนส์ไม่ชัดหรือไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เช็ดเลนส์ก่อน เลนส์มันเหมือนมัวมัว ชัดขึ้นไหม โอเค เคลียร์ใสกริ้งกริ้งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง ขอทดสอบเสียงสักครู่นะครับ เพื่อความแน่ใจในการ รับชมของทุกๆคนเนาะ ก็วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงตัวของAdobe Illustrator นะครับ ก็คือมาอัปเดตนั่นแหละนะครับ ว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวนะ ฟังเสียงแป๊บหนึ่ง
ใสกริ้งๆนะครับ ไม่แน่ใจว่า
โอเค เสียงเข้า แต่ว่า อ๋อ setting เผื่อว่าหลายๆคนมัน มี ไม่ใช่ดิ หลายๆคนต้องการที่จะแชทเนาะ เราก็ไลฟ์แชทไม่ได้ใช่ไหม พอดีว่าเข้าตัวระบบ OBS เนี่ย แล้วเวลาเข้าที่ Studio Mode เนี่ย นะฮะ มันเหมือนปิดไม่ให้คนคอมเมนต์อ่ะก็เราก็อยากได้คอมเมนต์แบบเรียลไทม์เนาะ ขอ set up ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็เดี๋ยววันนี้ก็มาอัปเดตแล้วก็สอนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แนะนำอะไรเล็กน้อยในส่วนของ Adobe เนาะ หลายๆคนก็ยังคงใช้มันอยู่นั่นแหละนะฮะ ก็รวมถึงผมด้วย ถึงแม้ว่าคนอื่นจะไปตัวของ Canvas นู่นนี่นั่นน่ะ ก็ ไปได้ไปเลยครับ อย่ายึดติดกับอะไรที่มันเป็นเดิมๆเก่าๆนะครับ เพราะว่ามันก็นะ บางทีถ้าเรายึดโยงยึดติดอะไรเก่าๆเนี่ย ความก้าวหน้ามันไม่มีนะครับ อะไรที่ใช้ทดแทนกันได้ก็ ใช้ไปอย่างเช่นตัวของ โปรแกรมหลายๆโปรแกรมที่ทดแทน Adobe ทดแทนตัวของ Adobe เนาะ ก็อย่างที่เราทราบว่าตัว Adobe เนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายละเป็นรายเดือนไม่สามารถซื้อขาดได้นะครับ นั่นคือปัญหาประเด็นหลักๆใหญ่ๆเลยนะครับ เราต้อง subscription เนาะ ก็เหมือนเราซื้อดูพวก Netflix นู่นนี่นั่นแหละนะฮะ นะ เติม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 เข้าไปก่อน คอมเมนต์ คอมเมนต์ around around ended around เลยนะ อ๋อ นี่ไง คอมเมนต์ สักครู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เซฟ ขอเซฟก่อน เดี๋ยวค่อยคอมเมนต์กันนะ อันนี้น่าจะได้แล้วแหละนะโอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาสำหรับทุกคนก็กราบสวัสดีกันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยว พอหลังจบไลฟ์เนี่ย เดี๋ยวจะทำเป็น shortcut ให้สำหรับใครหลายๆคนที่จะเข้ามาติดตามผมเนาะ ก็ ขออัปเดตในตัวของAdobe Illustrator บน บนโน้ตบุ๊กก่อนละกันครับนั่นก็คือเพิ่ม generative AI เข้ามานะครับ ก็อย่างที่ผมแปะไว้ตรงอันนี้ด้านนี้เลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของการใส่การปรับแต่งสี generative AI เดี๋ยว เปิดให้ดูเดี๋ยวขอนิดนึง video capture video capture ชิปชิปชิป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด application ขอเป็น ตึ๊ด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  ชุบ ขอเปิดด้วยตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เนาะนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้าไปตรงไหน ตรงนี้ ไม่ใช่ อุ้ย ผิด no เข้าไปที่ home นะครับ เนี่ยนะ เอ๊ะ ตรงไหนที่มันบอกว่าอัปเดตนะ your file ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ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  เอ๊ะ ปกติเข้ามาแล้วมันต้องมีนี่หว่า เฮ้ย มันไม่มีว่ะ ตึ๊ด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  ชึบขอไปที่ home ก่อน นะนะเจอแล้วกล่องของขวัญเมื่อกี้มันเหมือนมันหายไปเนาะ ก็ตัวนี้ฮะ generative ตัวของ recolor นะครับ แล้วก็ตัวของType Adobe Express ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวของ free version หรือเปล่านะ แต่ว่า ผมต้อง ล็อกอินด้วย Adobe มันไม่ใช่ free version แน่ ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเข้าไป join beta แบบนี้ชื่อนะครับ เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับ อันนี้ต้องสมัครล็อกอินนะ ฟังก์ชันบางฟังก์ชันเนี่ย ระหว่าง เสียเงินกับไม่เสียเงินแล้วกันเนาะ มันจะแตกต่างกันในส่วนของ Adobe Express นะครับ นั่นก็คือตัวของฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างเช่น Generative AI เนี่ย บนตัวของAdobe Express เนี่ย มันจะไม่มีถ้าเราไม่ได้เสียเงินเป็นแบบ subscription รายเดือน หรือองค์กรหรือบริษัทจะไม่มีเนาะอ๋อเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงว่าหน้าตาเป็นไงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาที่ Illustrator นะครับ ตึ๊ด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 ชึบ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  application ขอเป็น Chrome ของฉันอยู่ไหนเนี่ย ตึ๊บ นี่ก็คือหน้าตาของ ตัว Express นะครับ ก็จะมีเรื่องของโซเชียลมีเดียอันนี้ก็จะเป็น template สำหรับดีไซเนอร์ที่ต้องการออกแบบภาพนะครับ เพื่อ support งานโซเชียลมีเดียตรงนี้ก็จะมีให้นะครับ มี Popular นู่นนี่นั่นมีให้ ก็จะมีตรงนี้มาให้เห็นไหม Instagram Square TikTok ไซส์เท่าไหร่ ก็คือสามารถ create แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะมี Quick Action ต่างๆ อันนี้ลองไปเล่นกันดูเนาะ เดี๋ยวผมค่อยแนะนำแล้วกัน กลับไปที่ตัวของ Illustrator ก็คือโปรแกรมแบบ คนแก่แล้วกัน คนแก่นะฮะ สำหรับเด็กรุ่นใหม่เขาไปอันอื่นหมดแล้วนะครับ เราก็ยังคงแก่เรียนอยู่นะครับ อ่ะปึ๊บนะครับ อย่างที่บอกเป็นเรื่องของ generative AI เนาะ create อันนี้ไม่น่าสนใจ อันนี้ก็ ตัว search and filter in layer ก็คือมี search ในตัวของ filter ให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวของ PDF preset memory อันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวของ loreminsum.com สามารถใส่ลิงก์ได้ด้วยนะครับ hyperlink ได้นะครับ แล้วก็ตัวของ improve track improvement อ่ะ เดี๋ยวอันนี้จะมาลองตัวนี้ดู อ่ะ อย่างแรกเลยตัวนี้เนาะ กดอะไรดี กดตัวนี้ ชึบ อ่ะ กดนี้ขึ้นมา กดงานที่ทำไว้เนาะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะ เอาตัวนี้ดีกว่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตัวนี้เนาะ เห็นตัวนี้ใช่ไหม งาน พวกนี้เป็น AI หมดเลย กด Command Y นะครับ อันนี้เป็นเวกเตอร์ทั้งหมดเนาะ ปึ๊บ กด อันนี้เป็น text ผมเติมไปกัน Nat At ตึ๊ดตึ๊ด Nat P เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ขอเปลี่ยนฟอนต์นิดหนึ่งชึบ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  เอาเป็นฟอนต์อ่าน ง่ายๆนะครับ ปึ๊บ ทีนี้ generative ตัวของcolor เนาะ recolor นะครับ กด ครอบไปหนึ่งที่นะครับ ไปที่ edit มีไหมอยู่ตรงไหนนะ color ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ตัวของ edit color มี reartwork นู่นนี่นั่น generative beta กดมาปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะใส่ ตัวของ keyword ลงไปได้ว่าเราอยากจะให้มันไปในโทนไหน อันเนี้ยผมก็ลองเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ชึบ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  orange orange อย่างเดียว orange orange อย่างเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ orange and B A B L A C K black เนาะ แล้วก็กด generative ชึ้งนะครับ มันก็จะมีตัวนี้มาให้เนาะ เห็นไหม color เราบอก black นะครับ มันก็ black orange and black เนาะ เราก็กดปุ๊บ มันก็ generate ให้แล้ว เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะ นี่อันนี้ยังเป็น beta อยู่นะฮะ recolor นะครับ หรือนะฮะ เรากดเพิ่มได้ไหม ส้ม เรากดตรงนี้บวก ส้ม กับสีอ่อนๆหน่อยอันนี้แล้วก็กด generate อีกรอบหนึ่ง อันนี้บวก color อย่างนี้ได้ด้วยอ๋อสีก็มาเนาะเราผม เพิ่มสีโทน Pantone ลงไปอีกหน่อยตึ๊บ เราอยากได้สีเพิ่มอีกผม สีคู่ตรงข้ามเลย ชึบ มันก็จะ ปรับสีมาให้เรา ดูดิมิติสีก็จะมาเพิ่มขึ้นก็คือ เรานึก keyword ไม่ได้เราก็ ใส่สีไปตรงนี้เนี่ยตรง prompt เนี่ยเรานึกไม่ออกเราก็ใส่เป็นนี้นะครับเราก็ได้สีตามนี้เลยนี่สีปึ๊บ อันนี้คือตัวของ Generative AI Color ที่ใส่เข้ามาในส่วนของ Adobe Illustrator 2023 นะ อันนี้ก็ แนะนำกันไปนะครับและในส่วนของ Photoshop นะครับไหนๆก็เอามาให้ครบเลยนะครับ ผมไลฟ์ไปครั้งที่แล้วก็อันนี้ไลฟ์เพิ่มเติมแล้วกันเนาะในส่วนของ Generative AI พูดถึงแล้วก็พูดให้มันครบเลย สมมุตินะ ผมกด คนนี้ขึ้นมานะครับคือคุณพิธานะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีของพวกเรานะครับ ผมกด lasso เนาะเดี๋ยวนะภาพขึ้นโอเค lasso นะครับแล้วกดลากนะครับ ลาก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 เอาเปลี่ยนแค่เสื้อก็พอนะครับ เราบอกว่าเฮ้ย เสื้อแบบเนี้ยไม่สวยครับคุณพิมพ์นะครับกด generative fill ครับแล้วก็ใส่ไปว่า orange ลองดูซิ orange มันจะออกมายังไงปุ๊บไม่พิมพ์ว่าสูทไม่พิมพ์อะไรนะ บอกว่า orange อย่างเดียวดูดิมันจะเป็นเปลี่ยนเสื้อเขาเนี่ยเป็นสีส้มไหม รอสักครู่นะครับ ว่าที่นายก สูท ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันจะใช้เวลาประมวลผลเอ้า orange <laughs> กลายเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่มีสีส้มตรงนี้มานะครับ ก็ดู relax นะครับดู relax ทีนี้เนี่ย ผมว่า ใส่สูทแล้วก็ให้สูทเป็นสีส้มไปเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราก็เอาสูทมาใส่เลยนะครับ ชึบ กด generative สูทนะครับgenerative สูทไปรอบหนึ่งให้เขาใส่สูทนะครับชึบชึบ ใส่สูทแล้วนะครับ ใส่สูทแล้วก็ เราก็อ้าวโอ้โอ S U I S U I T สูตรแล้วก็ orange ใส่เข้าไปปึ้งอ่ะลองดูดิ สูตร orange นะฮะ สีส้ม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 ปึ๊บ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 มาไหมมาไหมมาไหมอันคือนั่งอย่างนี้นะฮะ เฮ้ย เนี่ยได้จริงๆด้วยนี่นะครับก็ นะฮะก็ แบ่งเบาภาระดีไซเนอร์ไปได้เยอะไม่ต้อง retouch เลยสั่ง generative AI เนี่ยจบนะครับ ก็อย่าว่างั้นงี้ผมก็เป็นด้อมส้มคนหนึ่งนะครับก็เลยเอามาตรงนี้เนาะดูความเนียนการ ปรับแต่งเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูที่ layer เนาะฟึบเห็นไหมฟึบครอบไปเลยครอบให้เราเลย ใส่เงาตรงนี้ให้ตรงคอด้วย อ่ะมาดูตรงมือตรงนี้เมื่อกี้เราครอบไปใช่ไหม ดูสิ โอ้มีนิ้วโผล่ขึ้นมา เฮ้ เปลี่ยนนิ้วให้เราด้วยก็เวลาครอบก็ครอบให้มันเนียนๆนะฮะในเรื่องของ lasso เข้ามาเนาะก็ประมาณนี้ในส่วนของ Photoshop ปิดไปนะครับด้อมส้มปิดไปมีอะไรเพิ่มเติมก็ไม่มีนะครับในส่วนของPhotoshop เนาะอ๋อเมื่อกี้ตัวของ <coughs> Adobe เนาะมีเพิ่มนิดนึงแล้วกัน เมื่อกี้บอกว่าจะมีเพิ่มเติมให้ใช่ไหม เราก็ลืมไปเลย กลับมาที่ตรงนี้นะครับ เอา ออกไปนะครับเอาออกไปนะครับ ไปที่กล่องของขวัญนะตัวนี้อันนี้พูดไปแล้วเนาะก็เดี๋ยววันหลังก็มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวไหนตัวไหนตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ Live ตัว Image Trust นะฮะ Improve เมน ก็ลองดูว่าจะ improve ได้แค่ไหนเนาะผมก็ new file นะครับเลือกเป็น 1,000 คูณ 1,000 ไปเลยนะครับแล้วก็ลากไฟล์ที่เป็นไฟล์ sketch นะฮะก็คือเป็นรูปดินสอนะครับชึบชึบชึบ ลายสเก็ตมือนั่นแหละกดใส่เข้ามาชึบมาแล้วเนี่ยกาหรี่ปั๊บคาเฟ่นะฮะ <laughs> ลองดูสิ Live Trust หรือ Live Test อันนี้ผมไม่แน่ใจก็จะมีเนี่ยเห็นนะ ในไลฟ์ขึ้นไหม อ้าวในไลฟ์น่าจะขึ้นนะขึ้นแหละ ขึ้นโอเค ก็เป็นภาพมาให้เราเห็นเนาะลองดูดิโลโก้ ดูสิเป็นยังไง เขาบอกมัน improve ขึ้น ไหนอะไม่รู้สึกนะอ่ะลองโลโก้ ลองสเก็ตดิ ให้มันสเก็ตคือของเดิมมันจะเป็นแค่เทค <coughs> มันจะไม่มีภาพ preview มาให้เรานี้ improve แค่นี้แหละ จริงๆ ลองดูหน่อยดิ ก็ improve แค่ให้มัน preview ให้เห็นว่าแต่ละอันน่ะนอกจากเป็นตัวของตัวหนังสือเนี่ยจริงๆเราไม่เข้าใจเราก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ มันจะทำภาพแบบไหนมาให้เราเนาะอ่ะสมมติผมชอบนี้ปุ๊บนะครับ ก็กด expand ปุ๊บ อันนี้ไม่ชอบก็ กด delete ไปแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เอาตามจริงอ่ะเราต้องมาสเก็ตด้วยตัวของpen อย่างเดียวไม่ใช่ pen pencil นะ pen ของ บน Illustrator อ่ะอันนี้แหละคร่าวๆนะครับ ทีนี้เนี่ย ไหนๆก็ไหนๆเนาะ เรามาพูดในส่วนของ Adobe บน Photo ไม่ใช่ดิ Adobe บน iPad ไม่ใช่ Photo มั่วแล้วAdobe บน iPad เดี๋ยวนะครับปึ๊บปึ๊บ ชึบขอเปลี่ยนหน่อยเห็นเนาะอันนี้บน iPad นะครับ สิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาและก็ ของชาวบ้านเนี่ยเขาทำได้หมดแล้วนั่นก็คือตัวของ Effect Text นั่นเองแป๊บหนึ่งเปิดมา นะครับ ก็ไปดูที่ View and Coming เนาะนี่ Text Drop and Shadow and Stroke ด้วยนะ เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยนะ กดที่ขึ้นมาปุ๊บเราด้อมส้ม เราก็ยังยึดอยู่กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับโอ้ยมีคอมเมนต์อะไรเข้ามาเปล่านะ แต่ผมไม่ได้ดูเลยนะผมไม่ได้ดูผมไม่ได้ดู ชึบชึบชึบขอ ออกไปตึ๊ด ดูนิดนึงว่ามีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ไอเราก็ไม่ดูเลยแม่ เดี๋ยว เพื่อนเพื่อนทางบ้านจะแบบอ้าวไม่ดูคอมเมนต์มีคำถามเพิ่มเติมนู่นนี่นั่น เดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่ากันไปใหญ่เนาะชึบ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 มีไหมนะ หวังว่าอย่าเพิ่งมีเลยไม่มีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ตอบคำถามภายหลังกันแล้วกันเนาะ ในส่วนนี้เนาะtext ครั้งที่แล้วเนี่ยพูดไปแล้วว่าสามารถ copy text จากแหล่งอื่นเนี่ยได้นะครับ ตอนนี้ทำได้แล้ว อันนี้ ตัวนี้ผมก็จะทำการลบนะครับ ลบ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  text ข้างบน ก็ต้องมาที่ไอ้ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมมีงงมีเงาเห็นไหม นะครับ ขยายมัน ตึ๊บ กดขยาย เห็นนิ้วผมใช่ไหมเห็นตัวปุ่มฟ้าๆผมไหมนะเดี๋ยวนะ เห็นนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้เนาะเห็นบางคนบอกว่ามันไม่เห็นนู่นนี่นั่นเห็นแล้วนะ กดด้านปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ตกแต่งให้สวยงามก็ไปที่ปุ่มด้านนี้ก็จะมีฟังก์ชันคล้ายๆบน Photoshop เลยนะครับ ก็ เหมือนมันจะตกขอบไปนิดนึง ชิป อ้าว เอา อ่ะเพื่อไม่ให้ตกขอบชึบ นี่เนาะก็เปลี่ยน color ตรงนี้เราด้อมส้มใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีส้มนี่นะครับแต่ว่า generative AI บนนี้ไม่มีนะครับไม่มีเลย ไม่รู้ว่าทำไมไม่เพิ่มให้ในส่วนของ บน iPad เนาะหรือว่าไปไม่ถึงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไปกันหมดแล้วบน iPad จริงๆนะครับเพราะ iPad ปัจจุบันเนี่ยก็มี M1 M2 ต่อไปไปได้ไกลนะครับอันนี้อะไรเนี่ย Auto Canvas มาได้ยังไง Auto Canvas Individual Layer Group Auto Select Layer อ่ะลองดูดิอันนี้คือ Select คุณวิพิธาอันนี้ Select อ้าวอ๋อได้อันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้ก็ Auto แล้วนะ อ่ะลองดูนี่มัน auto ไง ตึ๊บ นี่ auto อ่ะเปิดอีกรูปหนึ่งขึ้นมาข้างหลัง อ่ะก็ ถ้าใช้เมาส์ปากกาเนาะ มันก็จะ ไม่ใช่เมาส์ปากกาดิ pencil แม่จำผิดกับซัมซุงเนาะอ่ะอันนี้ลองดู ปึ๊บ ถ้าจะลบ ก็ไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับไม่มี คีย์ลัดอะไรขึ้นมาปึ๊บอ่ะ กดนี้เนาะ text นะครับอย่างที่บอกเพิ่มเอฟเฟกต์มาให้แล้วอ่ะ ผมพิมพ์เข้าไปใหม่ นายกปึ้ง นะอ่ะช้านิดนึงโอ้โห ทำมันเป็นอย่างนี้ล่ะเห็นนะ เดี๋ยวนะขอแก้นิดนึง merge ชึบ นายก คนที่30ปึ๊ก หวังใจว่าเราจะได้นายกคนนี้นะ ไหนนะมีเอฟเฟก เพิ่มเข้ามาให้ไหม เอฟเฟกตึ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 กอ้าวตรงนี้ยังไม่มานะอ่ะ ไม่เป็นไร เราก็ลาก ตึ๊ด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 อะไรกันนี้ เอ๊ะเหมือนมันก็ยังมี bug อยู่นิดนึงก็กดขยายมันเนาะแล้วก็ ลากตรงนี้เอาไว้ข้างบน text ไว้ข้างบนตอนนี้มันยังไม่มีเรื่องของ ตัวเอฟเฟกเนาะ สิ่งที่มันจะเพิ่มได้นะครับเอฟเฟกก็กดไอตัว ด้านมุมเนี้ยตึ๊บปิดอันนี้ก่อนเนี่ย เขาเรียกตัวอะไรตัวขีดขีด3อันนะฮะตามนี้เลยนะครับแล้วก็ไป ที่เอฟเฟกดูซิข้างล่าง add layer effect drop shadow อ่ะเอาเพิ่ม stroke ก่อน stroke เพิ่มไป ปึ๊บ stroke เนี่ยเราสามารถเลือกเป็น inside outside ได้นะครับโปรแกรมอื่นเขาทำได้หมดแล้ว Photoshop เพิ่งมีเนาะอ่ะBlend Blend Mode อันนี้ ไม่เป็นไร เราไม่ได้ใช้นะครับ Color เราเลือกเป็นสีขาวปุ๊บ ตอนนี้มันยังไม่มี Drop Shadow ใช่ไหม ปุ๊บ ออกไป กดออกไป กดออกไป ชึบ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  เนี่ย bug นิดนึงนะ กด บวก Effect คือกดลากแล้วมันไม่มานะครับ กด Drop Shadow เห็นหรือยังนะ มายังเดี๋ยวนะ อยากได้ noise แค่ไหนก็ได้นะครับ ตัวของ opacity จะมากน้อยแค่ไหน อันนี้แล้วแต่เลย ลากไปไว้ที่เดิม นี่นะครับ เพื่อให้ดูแบบ contrast กันนิดนึง ผมก็จะปรับจากข้างบนนี้นะครับ ตึ๊บ เอฟเฟกตรงนี้เนาะ ชึบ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  กดปิด อ้าวเปิดดีกว่า เปิด เปิด แล้วก็ไปที่ตัวของ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำไม มันลากมันไม่ค่อยไปนะเนี่ย เออ อ่ะ ชึบ ตรงเนี้ย ปรับเป็นสี อื่นๆแล้วกัน ชึบ สีนี้ ให้มันดูมีความ contrast ของเรื่องสีกันนิดหนึ่ง ชึบ เนาะ แล้วรู้สึกว่า text มันเบียดกันใช่ไหม เราก็กด ให้ตัวคำว่านายกคนที่ 30 active นะครับ แล้วก็ text อยู่ข้างล่างก็เปิด หน้าต่างเนี่ย ลากตรงเนี้ย ขีดขีดตรงเนี้ยขึ้นไปได้นะครับ เราก็ไปปรับ text container เรา paragraph ตึ๊บ น่าจะในส่วนของ space ตรงนี้เหรอ ไม่ได้แฮะ นี่ อันนี้เพิ่มได้ไหมนี่นี่นี่กดตรงนี้นะครับ V กับ A ตรงนี้ ชึบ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  กดให้มันห่างๆไว้ นี่เราสามารถกดเลื่อนจากตรงนี้ได้เลย ก็ นะ โปรแกรมอื่นทำได้แล้ว โปรแกรมนี้ ก็ยังล้าหลังอยู่นิดนึง แต่ว่าผมเคยชินกับตัวของ Photoshop กดดันเข้าไปนะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มอื่นๆใดๆได้ไหมเรื่องของตัวของ รูปภาพเราสามารถเพิ่มตัวของเอฟเฟกได้ไหม เดี๋ยวลองดูดิ นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอฟเฟกมาไหม add layer effect เฮ้ย ได้ด้วยนะ เอา stroke ดูดิ outside สิ outside นะครับ แล้วก็ ตัวไซส์ตรงนี้ชื่อ เราเพิ่มเป็นสี เราจิ้มนี้ ตึ๊ด ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมจิ้ม มันมีให้จิ้มอ่ะ เวลาเลือก color ไอ้ตรงเนี้ย จิ้มด้านขวานะครับ ด้านขวา แล้วก็เพิ่ม stroke นิดนึง ก็โอเคนะ เพิ่มตัวของ stroke บนรูปภาพได้ เพิ่ม เอฟเฟกบนรูปภาพได้ แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยมันจะน้อยกว่าบนเดสก์ท็อปประมาณหนึ่งนะครับ ก็รอปรับปรุงไปเรื่อย แต่ถ้าเราไม่ไหวก็ไปโปรแกรมอื่นนะครับ ผมก็เคยชินกับโปรแกรมเก่าๆคนแก่เนาะ Drop Shadow นะครับ แล้วก็ในสังคมที่เป็นมืออาชีพเนี่ย ก็ยังคงใช้ตัวของ Adobe กันอยู่ แต่ว่าคิดว่า เขาเรียกว่าโลกที่มันเปลี่ยนไปนะครับ หลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไป เด็กรุ่นใหม่เขาคงจะมีอะไรที่ สามารถใช้ทดแทน แล้วก็ถูกกว่าเนาะ ไม่งั้นก็มันก็จะไม่มีโปรแกรมใหม่ๆเกิดมาล็อกนะฮะ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างโอเพนนะครับ อ่ะผมเพิ่มตรงนี้ text นะครับ ชึบชึบชึบ noise นี่เพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไป เพิ่มไป แต่ว่าเหมือนมันยังมีบั๊กอยู่ แล้วก็ถ้าถามใครถามนะว่า ผมใช้ iPad อะไรเนี่ย ผมใช้ Gen 7 เลยนะครับ ก็ยังคงใช้ได้นะครับ ไม่ได้ มีความรู้สึกว่า มันจะช้าหรือมันจะอะไร ก็ใช้แค่นี้ก็น่าจะเหลือๆนะครับ ผมตัด หนังแบบสั้นๆ คลิปวิดีโอสั้นๆ ง่ายๆ ลง YouTube ก็ใช้ประมาณนี้แหละ ใช้ iPad เนี่ยถูกๆ10,000กว่าบาทนะครับ ใช้แพงไปเราไม่ได้ตัดหนังแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครใช้แบบหนักหน่วงเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ข้ามไปพวก iPad Pro น่าจะดีกว่า เนี่ยตัดภาพแค่นี้สบายๆ ใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ อันนี้เคยชินกับ Photoshop ไง เสร็จปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ไหมอ่ะ ลองดิ ข้างบน อ้าว ข้างบนเป็นสปิดจอซะงั้น ได้แล้วนะครับ ก็ พิธา นายก คนที่ 30 หวังใจว่านะครับ rename เสร็จปุ๊บ กด home หวังว่ามันเซฟให้แล้วนะ ทีนี้ นะไหนๆก็ไหนๆก็พูดให้ครบก็ เอามาเลยบน Photoshop ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันดีตรงที่มันมี cloud นะครับ มันเอามาไว้บน Photoshop ได้ชึบ ชึบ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  อ่ะปิดไปก่อน มันมี cloud เราก็ใช้ cloud ซิอ่ะ ฟึบ เนาะมาแล้วนะครับ Photoshop Beta เนาะ ก็กดปิดป้ายนะครับ นี่มาอย่างรวดเร็ว ก็ขึ้นอยู่กับตัวของไฟล์งานด้วยนะว่าไฟล์งานเราหนักหรือเปล่า อันเนี้ยไฟล์ผมไม่ค่อยหนัก ก็ เนี่ยก็มาแล้ว นี่เห็นไหมมาแล้ว นี่ move ได้ให้อยู่ตรงกลางก็ได้ เปลี่ยน background ข้างหลัง ชึบ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ตัวของ Adobe ต่างๆใดๆนะครับ Illust อย่างที่บอก Illust ก็มีอัปเดตตัว Generative AI มีตัวของAdobe Express ก็ลองไปเล่นดูสามารถ Register ได้ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดถ้ารายเดือนจะได้ตัวของ Generative AI ถ้า แบบฟรีน่าจะไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันในไลฟ์หน้านะครับไลฟ์นี้ก็มาเจอกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวเจอกัน ครั้งต่อไปเนาะไลฟ์ต่อไป บ๊ายบาย ชึบเนี่ยนะ